สำหรับวิธีการประกอบสายยางเข้ากับปั๊มดูดจ่ายสารละลาย ตัวปั๊มเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ส่วนก็คือปั๊มกับเรือนปั๊มตัวแรก ตัวที่สองคือ connector รัดสาย แล้วก็ตัวที่สามคือ fitting บีบสาย นะครับ วิธีการประกอบนะครับ เริ่มต้นโดยเอาสายยางนะครับ เราจะเอา connector ร้อยเข้าไปในสายยางก่อน จากนั้นนะครับร้อย fitting รัดสายเข้าไป โดยทิศทางการร้อยนะครับ จะต้องมีลักษณะดังรูป หลังจากนั้นนะครับ เราเอาปลายของท่อสายยางเนี่ยยัดเข้าไปด้านดูดหรือว่าด้านจ่ายของปั๊มนะครับ เข้าไปลึกๆที่สุดเลย จากนั้นนะครับเอา fitting บีบสายสวมอัดเข้าไป สุดท้ายเราจะเอา connector เนี่ยสวมเข้าไป โดย connector จะทำหน้าที่ไปกดให้ fitting เนี่ยรัดกับท่อให้แน่นไม่ให้หลุด ถ้าไม่ใส่ตามวิธีการหรือว่ารูปแบบนี้นะครับ จะมีโอกาสทำให้สารละลายรั่วออกมาจากท่อได้ สำหรับวิธีการเปลี่ยนท่อดูดจ่ายสารละลายในปั๊มนะครับ วิธีการเราจะเริ่มจากตรงกลางจะมีน็อตที่ใช้ล็อกเรือนปั๊มเข้ากับตัวมอเตอร์อยู่ ให้ขันเอาน็อตตัวนั้นออก จากนั้นบิดเรือนปั๊มนะครับ ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาจนมีเสียงดังคลิก แล้วดึงออกมาตรงๆ ข้างในจะมีท่อสีเหลืองอยู่นะครับ ให้ดึงท่อสีเหลืองออก นะครับ โดยดึงจาก connector ที่ยึดไว้อยู่ ในระหว่างดึงเนี่ยจับตัวเรือนปั๊มสีเหลืองเอาไว้อย่าให้หลุดออกมา ดึงเฉพาะสายยางออกมา ให้มีตัว connector ติดมาด้วยแบบนี้ สำหรับการถอดเปลี่ยนท่อ Fermet นะครับ วิธีการถอด เราจะเริ่มจากใช้คีมตัด cable tie ทั้งสองฝั่งออก นะครับ จากนั้นดึงท่อสีเหลืองหรือว่าเราเรียกว่าท่อ Fermet ออกมาตรงๆ แล้วเอาท่อใหม่ใส่ เมื่อใส่เสร็จนะครับ เอา cable tie รัดกลับเข้าไปให้มีลักษณะดังรูป จากนั้นเราจะประกอบกลับเข้าไป โดยให้ใส่ที่ปลายด้านหนึ่งก่อน โดยเอา connector หันเข้าไปให้ถูกทิศทางนะครับ แล้วกดเข้าไปตรงๆ ร้อยท่ออ้อมผ่านเรือนปั๊ม โดยดึงดึงให้ยืดหน่อยๆนะครับ จะได้ไปถึง นะครับ จากนั้นใส่ connector ให้มันเข้าไปในร่องล็อกของอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าใส่ถูกนะครับ ตัวล็อกจะล็อกเข้ากันพอดี แต่ถ้าใส่กลับด้านจะใส่ไม่เข้านะครับ จากนั้นเมื่อใส่เสร็จให้ใช้เหล็กที่ไม่มีความคมนะครับ ค่อยๆดันท่อ Fermet เนี่ยกลับเข้าไปให้อยู่บริเวณกึ่งกลางของเรือนปั๊ม จากนั้นนะครับประกอบเรือนปั๊มกลับเข้าไปที่มอเตอร์ โดยกลับเข้าไปที่ตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วก็บิดตามเข็มนาฬิกาเพื่อล็อก แล้วก็ใส่น็อตกลับเข้าไปเหมือนเดิม